ปามีกันเยอะโอ้ย yes ปามีกันเยอะพรานเตวันนี้ก็จะมาเล่นแมป mm3 นะ หรือว่า minus 3อะไร โอ้ ก็ขอกราบสวัสดีด้วย หายไปนานเลย วัดมันมีรหัสอะไรตรงนี้ด้วย เล่นมาเป็นปีๆกลับไม่รู้ว่ามีรหัส นี่จะดูอุปกรณ์ผมก่อน เพิ่งเล่นนะเมื่อวาน กว่าจะสุ่มได้นี่มันนานนะ กว่าเนี่ยผมสุ่มได้พอเท่านี้อ้าว ยังไม่ให้ดูเลย 1% ถ้าเป็นนี่คือจะฮาเลยนะ โอเค สวัสดี อย่านะ ไม่ใช่เดินไปหาชวิงหายไปกับพริบตาค่ะ ฟักกี้วัดป๊บป๊บ ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมันฆาตกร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 ฆาตกรฆาตกรฆาตกร เมื่อกี้มันติดรั้วไหมผมกระโดดรอดไปแล้วเนี่ย โอ้ เมื่อกี้ติดรั้วไหมกระโดดรอดไปแล้ว เนี่ยมันมีปืนอยู่อ่ะตรงไหนวะเนี่ยนั่นนั่นนั่นมีปืนอยู่นะ กำลังจะกระโดดข้ามรั้วพริ้งหายไปกับพริบตา เป็นอะไรที่ Amazing มาก อะไร VIP VP อ่ะเข้าไปดู เอ้า วัด วันนั้นก็ถูกว่ามันก็เหรอ เอ้าแล้วเพื่อนก็เกมไปเลย ว้าว epic สลับแบบหรือเปล่า ไม่ ก็ยังเป็นฟ็อกซี่ ใครเป็นฮีโร่เนี่ย ยุบ ไปฆ่าเพื่อนเลย ไปฆ่ามันเลย ไปฆ่ามันเลย เร็วๆสิเว้ย บักปอบ แค่มึงเดินไปนะมึงก็ฆ่าทิ้งเนี่ย มันจะยากอะไร กากว่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้กากนะ ผมแค่กระโดดไม่พ้น ตายเลย 1228 เห็นไหมจาง 1228 SG ผมว่ามันต้องมีที่ใส่รหัสสักที่หนึ่งอะ อาจจะเป็นแมปก็ได้ แต่ต้องสุ่มเอาว่าแมปไหน แมปนี้หรือเปล่า ที่มันสามารถใส่รหัสได้ แบบนี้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  สุดท้ายก็เรียกเป็นแบบไอ้นั่น 3% ไม่ได้เป็นแล้วล่ะ มันออกไป2คนก็เลยเพิ่มมาอีก 2% แต่ว่าตายแล้ว 2% เลย ไม่เชื่อใจไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นอะ เด็ก เอาเปล่าแลกกับเงินนะแลกกับเงิน พี่มันรวยอะพี่มันรวยอะพี่มันรวยพี่มันรวย ชุดบ้าเหรอ ไม่ใช่ชุดปุ๊บกูตายปั๊บนะ ไอเนี่ยไอเนี่ยมันฆ่าเนี่ย เดี๋ยวสักวันหนึ่งมึงจะโดนฆ่า พอมีมีดนี้ กว่าจะสุ่มได้มัน นานมาก เนี่ยดูพี่ สุ่มอย่างยาก ใครเป็น ใครวะ อ๋อเพื่อนมันแน่แน่เลย ไม่ใช่เพื่อนไม่นี่หว่า เพราะบีไม่เก่งก็งั้นอะ แม่งกว่าจะกระโดดขึ้นหลอดไฟได้เป็นปีเป็นชาติเป็นหมื่นแปดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านปีก่อน ไอ้ผู้หญิงนี่น่าจะทำตามสัญญาเพื่อนดีๆมากเราจะทำตามสัญญา ขอให้เพื่อนนั้นตายก่อน ลิขสิทธิ์ แต่คนน่าจะบอกว่าไม่มึงไม่ต้องร้องเพลงนั่นหรอก sheriff อยู่ไหนวะ เอาเลยฆ่ามันเลย ดูก่อนว่า sheriff อยู่ไหน ฮีโร่นี่หว่า <laughs> มันไม่เนียนเลยนะขึ้นบนหลอดไฟเนี่ยมันไม่เนียนมันก็เป็นฮีโร่เลย ไปฆ่ามันแล้ว ไอ้ innocent คนสุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วก็ฟอกกี้เนี่ย สุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่า ไม่รู้นะเขาแถมตังค์มาได้เท่านี้ได้ยังไง ปักปอบจริงๆอยากได้ดาบนี้มานานแล้วเนี่ยเว้ย มีแต่ stone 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 เอ้ย เฮ้ยสุด ถ่ายคลิปมึงกูไม่ได้แต่ถ้ากูไม่ถ่ายแต่ก็จะ บักเรียบร้อย XD ด้วย ออกเกมเข้าใหม่แป๊บ อีอย่างว่าจะกินคือเลยวะ MM3 มา MM3 มาเดทวีมาเดทวี mm3 อะ mm3 โอ้ยมันอะไรจะได้วะเนี่ย ก็เข้าเชิญทุกคนนะเชิญทุกอย่างเชิญทุกสิ่งเชิญทุกอย่าง ไม่มีใครเข้ามาเลย โถ จะได้ดาบไอ้เนี่ย แต่ผมได้ดาบนี้มาแล้วเป็นดาบที่เรียกว่า หายากโคตรๆมึงจะหายากอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้ออกยากออกเย็น เวลาผมถ่ายคลิปนี่มันออกนะแต่เวลาผมไม่ถ่ายนี่ ไม่ออกเลย มันปืนอะไรเท่ๆไหมไม่ต้องการปืนเท่ๆแบบเท่ๆที่มันแบบซ้ำ เอาปืนอะไรดีวะ ปืนนี้หรือเปล่า เปิดได้ไหมเนี่ย จำลองการเปิดกล่องอย่างแอนิเมชัน สุดท้ายก็เปิดได้ถูก มันกระตุกนะ ปืนผมก็จะมีประมาณนี้ เฮ้ยเท่อยู่เข้ากับดาบเลยเนี่ยเข้ากับดาบเลยเห็นไหม ดาบสีส้มปืนก็สีส้ม กระโดดไปพึ่งเออใครตายรู้ไหมผมว่าตาย ใครเป็น ไมเนอร์ชีลิป ชลิปมันอยู่ไหน ไมเนอร์ยืนค้าง เอ้า มันอะไรของมันเป็นอะไรของมัน ปาดาปาอะไรปาดาปาดาปาดา ไอเนี่ยเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนคนละคน ชาลีฟข้างบน ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่ไหนวะไม้เนอร์เนี่ย ไปกันเลย sheriff ใคร sheriff อะใคร sheriff ว้าวอาเบก ยิงแม่นเกิน ไอ้ดาบนั้นมันเอามาจากไหน มีด้วยเหรอ มันมีดาบนั้นด้วยเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย ผมกดหลายล้านรอบก็ไม่เคยเจอดาบนั้นมาก่อน ไหนอะ ไม่มีเลย เฮ้ยเพิ่งเห็นมีโทรศัพท์ไอโฟน มีดไอโฟน ไหนอะ ไม่มีดาบเลย อยู่ไหนเนี่ย บร เออโน มันไม่เชื่อใจเบคอนเบคอนอาจจะใช่ก็ได้นะ ให้มึงเดินมาหากูนะเบคอน ก็ทะลุไม่ได้ นี่ฉันให้ตังค์ ไม่ใช่ให้ตังค์อยู่ดีๆกูหายเลยนะ มันจะแกล้งมันมา ใครอะเพื่อน แกล้งตายรู้ ไม่เที่ยวหรอกมันใช้ท่าทางตาย ถ้าตายจริงมันต้องแบบ อันเนี้ยตายจริงอันเนี้ยตายจริงอันเนี้ยตายจริง เฮ้ยเก็บมาเลย ไว้วะไปก็ตายไม่ไปก็ตาย ไม่ไปก็ตายอ่ะไม่ไปก็ตายไม่ไปก็ตาย มันมาจากไหนวะ ไหนเนี่ยไอ้ดาบที่มันสุ่มไหมไอ้นั่นที่มันสุ่ม อ๋อนี่ไงนี่ไง ลองสุ่มดูหน่อย โอกาสออกเยอะอยู่นะ อาจจะออกได้ง่ายอยู่ แต่มันไม่เข้ากับดาบวันนี้เลย มันไม่เข้ากับปืนม่วง ถ้าจะให้เข้าจริงๆก็ต้องสุ่มปืนม่วง ใช่ปะ ต้องพี่ยังพอมีสิทธิ์ออกได้อยู่นะ ยังมีโอกาสออกอยู่ ยังพอเห็นปลายตัวของมันอยู่ แต่อาจจะได้ยากหน่อย โอ้ย บักกระปัวเว้ยไม่มีคำว่าออกให้กันเลยเหรอ แค่ดาบเดียวมันไม่ได้ยากขนาดนั้นตะกี้ก็เกือบจะออกแล้วทำไมก็ไม่ออก ลนนะ เดี๋ยวมึงจะโดนลนหน้า นี่อะไร อ่ะ อันนี้ผมเคยเล่นแล้ว มีคนมาปักปัว แม่แม่ แม่ แม่
เร็ว เร็ว ไป
แ
เก็บงาน
ม่หนูนอนไฟเถอะ
ของ
เออปักปอบ เฮ้ยได้เป็นเหรอเฮ้ยได้เป็นเหรอ ว้าว
เอารถยนต์กูนะเอ้ยรถยนต์กูรถยนต์แม่
yes เว้ยอะไรอ่ะ เอ้ยอ๋ออันนี้ วิ่ง มาดิ กระโดดกระโดดฟันกระโดดฟันกระโดดฟันคือนักฆ่าของจริงมาดิ มาดิมาดิครับมาดิ โอ๊ยโอ๊ย
บอสจะอยู่นี่หรือไปบ้านพี่ผม
ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไปไม่ไปมึงก็อยู่นี่
เออ ตายหนึ่ง
4 โมงแล้วอ่ะ
ปึ๊บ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 มันยิงไม่โดนแน่มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
เยอะ เยอะ
เฮ้ย ยิง จะฆ่าจะหมอนั่น
เอาทำไมเราเข้าไปอ่ะ
โอ๊ยจะตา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 ย
จังเลยมึงเอาจังมา จ่ายได้เหรอจะตัดแล้วไง
เดินมาเดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิเข้ามาสิ ไปเร็วไปเร็ววิ่งบรดบร ตัวจีด XD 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 วิ่งวิ่งวิ่ง วิธีการฆ่าคนระดับ 2 in 1เออเออมาดิ
ซึ้งใคร
เว้ยเฮ้ยจะตายแล้ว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 
ได้
อึบชึบชิงเดินหนีกูเลย
ไอ้บอส ล็อกบ้าน
ครับเอง
ป๊าป๊าก่อนเดี๋ยวแม่มา
เอ้ย แป๊บนึง วิ่งชูวิ่ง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  มันต้องจุกก็ได้ ตอนจบตานี้ขอจบคลิปเลยละกัน เฮ้ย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 วุบฮึบชุบ อู้ ตายแล้วตายแล้ว ห้ามตาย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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าผมได้ฆ่าไปหลายคนอยู่ก็ต้องขอลาไปก่อนและ XD แล้วก็บาย.